หน้าก็อ้อน
ไอ้นี่เป็นไง
หือ
แต่นี่เป็นไง
หือ
ใหญ่ตรงกลางโดนกิโล
มันไม่โดนอะ มันบุ้มไปแล้วเมื่อกี้
เป็นไง
จริงไม่ได้ใหญ่แล้วครับเบรกหวานเฉย
โอ้โห
ใหญ่ก็แตก
ตัวซวย ขอบปลาช่อนอะ
นะแล้วก็เปิด เบรกกระเด้าด้วย
อุ้ย นะ เดี๋ยว
มันมีคู่
gripper มันจะนั่นเปล่าวะ มี gripper gripper เขียวน้อย
ดูไซนี่ว่ากิโล <laughs> เห็นทั้งล่างอ่ะ โหสวิงไม่มี
สวิงอยู่ใต้นั้น
วิ่งอยู่ใต้
เอาออกไหม
อ่ารับสวิง
สวิงนี่ ผมไม่รับมาตรการแล้วพี่เบิร์ด
หนาว เอ้ย เอาให้หลงกุ๊บเออ หาหา โหไม่นั่นวะต้องหัววะ เดี๋ยวตายเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่ นั่นยักษ์ให้เลยนะ
แจกก้อนห่างเลย
หมดเดี๋ยวนะไม่ไม่ได้เข้า
ไม่เอาไม่เอ่ยชื่อ
ครับชะโดคอกนะครับ ไซส์
ไซส์นี้
แปดบวกครับ
แปดสิบ แปด
นี่นะครับเอานิ้วแหย่ไว้
เรียกลูกครับเรียกลูกแล้ว
ปล่อยครับปล่อยชะโดคอก
ลูกมาแล้วลูกมา แล้วปล่อยแล้วกูตีต่อ โอ้ ไปครับไปหาลูกแล้ว
ครับ เอาเรือออกขยับออกนะครับเดี๋ยวผมจะตีใหม่ครับ นี่ดูชมหน้า
อืม
ผู้มีฝีมือ